ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะได้มาปรารพบเรื่องการปฏิบัติเพื่อวิชาสามเ่าตามหลักสูตรพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาส,สัมพุทธเจ้ามีอยู่สี่อย่างคือหนึ่งสุขาวิปสัสสโกสองเตวิโชได้แก่วิชาสาม สามชละพิญญูได้แก่พิญญาหกสี่ปริสัมพิทัพป,ประตูได้แก่ปริสัมพิทายานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับสุขวิปัสสโกเป็นการปฏิบัติเพื่อใช้อารมณ์คิดมากที่สุดเพราะว่าใช้อารมณ์คิดควบคู่กันไปกับการพิจรารณาขณะใดที่จิตยังทรงอยู่ในอารมณ์คิดที่เราต้องการ ขณะนั้นก็ชื่อว่ามีสมาธิแล้วก็สมาธิเขาสุขวิปัสสโกขณะที่ใช้อารมณ์คิดนั้นเมื่ออารมณ์คิดทรงจิตได้ถึงปฐมฌานหรือว่ามีอารมณ์ทรงตัวไม่รำคาญในเสียงที่แทรกเข้ามาในระหว่างคิดจิตทรงตัวอยู่ได้ตามสมบายตามอารมณ์ที่ตั้งใจไว้ กำลังจิตตอนนี้ท่านกล่าวว่าสามารถตักิเลสเป็นสมุทเทห,หารเป็นวัโสดาบันได้แล้วก็เป็นพระสีทาคามีก็ได้แต่ว่าตอนที่จะเป็นอนาคามีนี้องค์สมเด็จพระจินทร์สีสัจวาว่าอนาคามีเป็นผู้เมียที่จิตก็ต้องสามารถทางกําลังจิตทําลายรากฐานของความรักในกามารมณ์ เลิกความโกรธความเยียมบาดด้วยกำลังของฌานแต่สำหรับท่านสุขวิปัสสโกท่านทำไปบางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นฌานว่าททำไปทีละขั้นเทียตอนทำไปทีละเล็กแต่น้อยใชาลมพิจารณามากเมื่อจิตใจคองท่านยับยั้งตั้งอยู่ก็มีกำลังพอสามารถจะตัดการมฉันทะได้และตัดปฎิกะคือความกระทบกระทั่งจิตได้ จิตก็สามารถเป็นอนาคามีได้พอมาว่าเป็นวาระถึงพระอรหันต์ตอนนี้ก็เป็นจริยาที่เก็บเล็กเก็บน้อยเ <c oughs> มื่อเป็นอารมณ์ที่เป็นอนุสัยความจริงอนุสัยนี่เป็นอารมณ์เบาๆแต่ดูว่าเหมือนกับคนไล่จับยุงการสู้กับช้างมีเป้าใหญ่สามารถทำลายชีวิตได้ไม่อยากนัก แต่ว่ายุงเป็นเป้าเล็กอันตรายจากยุงน้อยก็จริงแหละแต่แต่ว่าเราฆ่ายุงได้ยากข้อนี้มีประมาณชั้นใดได้อนุสัยก็เช่นเดียวกันแต่อาศัยท่านสุขวิปัสสโกที่มีอารมณ์มั่นในพระธรรมคําคสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไม่ทอ้อถอยในที่สุดท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ รวมความว่าพระอรหันต์ท่านขั้นสุขวิปัสสโกก็จะต้องมีอารมณ์ทั้งฌานสี่เหมือนกันแต่ด้ว่าเป็นอารมณ์ฌานที่ค่อยๆมาทีละน้อยทละน้อยไม่ยากไม่ลําบากไม่ต้องเคร่งเครียดนักเพราะค่อยๆทําไปตามลําดับทีละนิดทีละหน่อยกําลังจิตก็มีกําลังสะสมกันทีละน้อยทละน้อยจนถึงฌา,านสี่ แต่ว่าจริยาที่จะเข้าฌานออกฌานในตามอัติยาใสยย่อมเป็นไปได้ยากเพราะว่าท่านทำเพียงมีจิตตกิเลสเป็นสมุทเทตะบะหันหลังจากนั้นก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาขันห้าเพื่อความอยู่เป็นสุขอันนี้เป็นจริยาของท่านสุขวิปัสสโกสำหรับท่านที่ปฏิบัติในเตวีโชคือลักษณะของวิชาสาม อารมณ์ความเป็นประสงดาสิกิทาคานาคารหันอาตามาจะของดไว้ไม่กล่าวเพราะว่าอารมณ์ความเป็นอรหันต์ก็เหมือนกันกับท่านสุขพิปัสสโกว่าการตัดอารมณ์ก็มีท่านสุขพิปัสสโกเป็นพื้นฐานนี่สำหรับท่านเตวิโชริเชยะจละพิญโยนี่ท่านก็ใช้อารมณ์เฉพาะ คือว่าอารมณ์เฉพาะที่เรียกว่าต้องการจะได้ทิพยคุยานกับุเพนิวาสานนสติยานแต่ยานทั้งสองนี้ต้องได้ก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันถ้าเป็นพระโสดาบันก่อนได้ยานนี้ก็เป็นอันว่าไม่ต้องได้กันต่อไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลักษณะของทิพย์ยคุยานก็ดีปุเพนิวาสานุสติยานก็ดีเป็นวิสัยข้โลกีวิสัย,ยนิีบัญชานโลกีนี่ในหนึ่งที่เรียกกันก็เรียกกันว่ากีฬาสมาธิไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อแท้ในหลักสูตรที่เราจะเข้าตัดมกักตัดผลถ้าบังเอิญไม่ได้มักได้ผลเสียก่อนแล้วเรื่องกีฬาสมาธิก็ไม่ต้องทํากัน เมื่อคืนทําไปก็ไม่มีเบี้ยอะไรเสียเวลาเปล่าทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการฝึกวิกสองในวิชาสามคือทิพย์โยคยานกับปุเพนิวาสานุสติยานต้องใช้กำลังสมาธิสูงมากเรียกว่าสมาธิมีกำลังหนักต้องมีความเข้มข้นในการเจริญฌานสมาบัติ มิฉะนั้นแล้วผลก็จะไม่มีแค่ผู้ใดเลยเป็นอนุว่าขอเริ่มต้นในในการฝึกทิพยุคุยานกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้จะพูดตามแบบก่อนตามแบบก็คือว่าท่านบอกว่าคนที่จะฝึกทิพยุคุยานถ้าเป็นอาธิกรรมิกะบุคคล คำว่าอาธิกรรมมีกับบคุคคลหมยความบาบคุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยคุยานมาเลยในชาติก่อนเป็นคนใหม่แท้ๆในชาติปัจจุบันท่านได้เริ่มทําแบบนี้ตอนนี้ก็พูดกันถึงคนมีสมาธิแล้วไม่ใช่ไปย่ำตอกมาตั้งแต่อารมณ์พุงสันเรื่องการกำจัดอารมณ์พุ่งสันได้พูดมาแล้วตอนหนึ่ง คัดเศษหรือว่าเทพมีอยู่แล้วถ้ามีความสนใจเข้าไปหาเอาที่นั่นเราจะทำอะไรก็ตามจะเข้าฌานสมาบัติอะไรก็ตามมันอยู่ที่อารมณ์ฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านเท่านั้น <c oughs> ว,วิธีแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เป็นการแก้ไม่อยากทาง่ายๆถ้าสนใจจริงๆประเดี๋ยวมันก็ได้มันอยู่ที่กําลังใจอย,อย่างเดียวไม่ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์ หรือว่าไม่ใช่อยู่ที่หลักวิชาการสอนอะไรมากนะักหลักวิชาพระพุทธเจ้าให้มาแล้วครบถ้วนครูบาอาจารย์แนะนำมาแล้วแต่เราไม่เอาจริงสีอย่างอะไรมันจะได้เป็นอันว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งพูดกันถึอว่าแก้อารมณ์ฟุ้งอารมณ์ซ่านอารมณ์ไปทางไหนแต่ไปทางไหนถือว่าเป็นนักเรียนที่เริ่มเข้าปฐมปีที่หนึ่งแล้ว เรื่องการแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านนั้นเป็นเรื่องของอนุมบาลเท่านั้นเนบื้อปีที่หนึ่งที่จะเข้าก็คือเข้าทิพยจุกายานคาว่าทิพยจุฬายานแปลว่ามีความรู้เหมือนตาทิพยไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพยรวมความว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามีความรู้เหมือนตาทิพย นี่การจะสร้างอารมณ์เอาความรู้มันตาทิพย์เขาทำกันยังไงนี่วันนี้สอนตามแบบพระพุทธโคสาจารย์แตงตัดแตงกล่าวไว้ว่าให้ใช้กระสินสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในกระสินสามอย่างนี้คือหนึ่งเตโชกรสินในก,การเพ่งไฟ สองโอทาตดกสินได้อาการเพ่งสีขาวสามโอาโลกสินได้อาการเพ่งแสงสว่างนี่ตามแบบนี่คำว่าเพ่งในที่นี้หมายความประจําก็มีนักปฏิบัติหลายท่านพอบอกแบบนี้เข้าท่านจะไปนั่งจ้องไฟเพ่ง ต่อมาก็กลับมาบอกว่านั่งจ้องไฟจนน้ำตาไหลแสบตานี่เป็นอันว่าท่านเป็นนักปฏิบัติที่ตรงจริงๆแล้ตามที่เขากล่าวกัาบอกว่าเถนตรงไม่คดไม่คงตรงเดแเ่อตรงเดในที่นี้ก็ไม่โดนเป้าหมายเป้าหมายจริงๆคำว่าเพ่งในที่นี้แ่่นหมายความให้ลืมตาดูแสงไฟ แล้วจำลักษณะของไฟไว้ไม,ไม่สนใจกับเปลวดูว่าแสงไฟมีลักษณะอย่างไรแล้วก็หลับตาหลับตานึกถึงภาพของแสงไฟถ้าภาพของแสงไฟเลือนลางหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตาไม่ใช่เพียงจนน้ำตาไหลดูปรเดียวเดียวมันก็จำได้แล้วก นึกถึงภาพแสงไฟจึงกระทั่งแสงไฟปรากฏอยู่ก่ใจเราจะนั่งอยู่เราจะยืนอยู่เราจะเดินอยู่ทำอะไรอยู่ก็ตามความจริงแสงไฟในขณนะนั้นไม่มีแต่เรานึกเห็นภาพนั้นอยู่เสมอนึกขึ้นมาบไรนึกเห็นภาพนั้นได้ทันทีว่าลักษณะแสงไฟเป็นยังไงมันติดใจอยู่เป็นปกติไม่ใช่ติดตา แต่ว่าศัพท์เชื่อบ้านเขาเรียกภาพติดตาในความจริงไม่ใช่ติดตามาาติดใจใจนึกเห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติอย่างนี้อย่างหนึ่งหรือว่าถ้าเราจะดูไฟมันไม่ถนัดเราจะดูสีขาวถนัดกว่าก็ใช้ได้ลักษณะอาการที่จะทำเป็นสะดึงอะไรต่ออะไรแต่มาไม่ขออธิบาย ็เห็นว่าไม่มีความำจำเป็นท่านที่ปฏิบัติกันมามากท่านก็ไม่ได้เอาตามแบบนักท่านอยากจะดูไฟไฟเทียนไฟคบเพลิงไฟตะเกียงท่าก็ดูของท่านสง่งคือไม่หานตามแบบแตามแบบก็ไปเอาตั้งท่าตั้งทางกันอยู่นั่นเรื่องตั้งท่ามากที่มันหากินยากสมมติว่าเราไม่ชอบแสงไฟแล้วก็ชอบสีขาว เนี้ยก็มองดูสีขาวจะเป็นผ้าขาวตึกขาวโหลขาวกางเกงขาวเสื้อขาวอะไรขาวมันก็ใช้ได้ให้มันขาวก็แล้วกันจีก็จําภาพสีขาวและในลักษณะเดียวกับการเพ่งไฟอย่าไปจ้องเป่งเสะจนกระทั่งไม่กับพิผูไม่กะพริบ,บตาแล้วน้าตาไหลแสบตา,าใช้ไม่ได้เขาดูพอจําได้แล้วก็หลับตานึก ่ถ้าสีขาวเราไม่ชอบแล้วก็ชอบแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ใช้ได้แสงสว่างใครไม่รู้จักก็แล้วไปว่าอะไรมันสวา่างยังไงมันนั่งจำจี้จำชัยมันก็เด็กมาสองสาวันมันก็เต็มทีเป็นอันว่าเรารู้ลักษณะกสินสามรายการเป็นกสินพื้นฐานที่จะเป็นเหตุให้เกิดทิพยคุยานในเวลาปฏิบัติกันเขาทำอย่งไง ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่หนักสำหรับท่านที่ปฏิบัติกันมาได้แล้วท่านทำแบบเบาๆจำภาพแสงไฟก็ดีจำภาพสีขาวก็ดีจำภาพแสงสว่างก็ดีเวลานั่งอยู่ทำอะไรอยู่จิตก็นึกถึงภาพนั้นเป็นปกติเดินไปอยู่ไม่มีใครพูดคุยหรือว่ามีคนพูดคุยด้วยกระช่างจิตแล้วก็เห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติ อย่างนี้ชื่อว่าอุปจาระสมาธิเริ่มเป็นอุปจาระชานอุปจาระสมาธิเข้ามาถึงจิตอาตมาจะไม่บอกแสงสีว่าแสงแพรวเป็นแบบกายระยับความจริงมันไม่มีความจำเป็นนักความจำเป็นมีอยู่อย่างเดียว่นนึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีหรือเปล่า ถ้าลิกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีแล้วมันทรงอยู่นานหรือไม่นานเรื่องการทรงตัวนี่ก็มีความสําคัญถ้าทรงตัวอยู่ได้ไม่นานยานที่เราจะพึงรู้ที่เรียกกันว่าทิพย์ยุคญานมันก็ทรงตัวไม่นานเหมือนกันพูดกันคําหายไปเสียแล้วจะพูดกันใหม่ก็ต้องตั้งท่าใหม่ภาพตีหายไม่ใช่เขาหายคือเราหายใจเราตก ดังนั้นเวลาฝึกเราก็ควรจะใช้เวลาตั้งเวลาไปในตัวเอารูปประคำก็ได้มานั่งชักคิดว่าช่วระยะสิบเมตรของรูปประคำหรือว่ายี่สิบเมตรของรูปประคำหรือสามสิบเมตรของรูปประคำหรือว่าร้อยแปดของรูปประคำก็ตามอันดับแรกควจะใช้น้อยๆก่อน นึกจับภาพภาพไฟภาพสีขาวภาพแสงสว่างก็ตามใจถ้าภาพสีไฟภาวนาวะเตโชกสินังถ้าภาพสีขาวก็ภาวนาวะโอทากสินังถ้าภาพแสงสว่างก็ภาวนาวะอาโลกสินังภาวนาไปจบบทหนึ่งกระชักรูปกคำเม็ดหนึ่ง เราคิดว่าในโลกระยะลูกคำสิบเมตรนี่หรือยี่สิบเมตรหรือสามสิบเมตรก็ตามไม่หม,หม่เอาน้อยๆเราจะไม่ยอมให้ลมจิตคลาดไปจากภาพนิมิตที่ปรากฏคําว่าภาพนิมิตนี่หมายความว่าภาพที่เราดูเห็นไหมเราจําไหมเนื้อโปรดทราบดีว่าสมมุติว่าเราเพ่งเราตั้งใจจะจับอภาพแสงไฟ แต่าบาังเอิญภาพแสงสว่างหรือว่าภาพขาวเข้ามาแทนที่ต้องตัดทิ้งไปทันทีหรือว่าภาพอื่นปรากฏมันใช้กว่าต้องตัดทิ้งไปอย่างนี้เขาเรียกว่ากสินโทษได้ขืนไปยุ่งกับมันเข้าก็แสดงว่าจิตของเราไม่ทรงตัวหาสัจธรรมไม่ได้ไม่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะภาพนั้นภาพอื่นมาเราไม่เอานี่ต้องจำให้ดี ไม่ใช่ว่าภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสั้งโคเห็นสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วไปยุ่งกับสีนี่การทําอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องของความดีมันเป็นเรื่องของการก,กระทําที่ผิดเป้าหมายผลมันจะเกิดได้ยังไงมันเกิดกันได้ก็เกิดขึ้นได้อย่างผิดผิดมันไม่ใช่เกิดแบบถูกมันเกิดแบบผิดนี่การตั้งเวลานี่เป็นเรื่องของสําคัญ ใหม่ๆเอาแค่สักกลว่าคำห้าลูกก็อย่างดีต่อต่อไปเมื่อความจำนานนั้วก็แค่สิบลูกยีสิบลูกสามสิบลูกสี่สิบลูกห้าสิบลูกถึงร้อยแปดสิบลูกให้จิตท่งตัวนี่ถ้าจิตทรงตัวได้แบบนี้แล้วเอาสักสิบนาทีนะสมมติเอาว่าถ้าเราตั้งอารมณ์นึกถึงภาพไฟภาพสีขาวภาพฟ้าสว่างก็ตาม ตาจิตทรงอารมณ์ได้สักห้านาทีถึงสิบนาทีอารมณ์จิตของเราไม่เคลื่อนจากภาพนั้นภาพปรากฏอยู่กับจิตเสมอแต่นักปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะคุยให้ฟังเขาทํากันแบบนี้เวลาเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในใจเขานึกเห็นอยู่ตลอดเวลาพระเวลาเดินไปวปดัาบาตรทุว่านึกเห็นไปตั้งแต่ไปจนกระทั่งกลับ เวลาจะเดินไปธุระที่ไหนนั่งรถไปธุระที่ไหนเห็นภาพนั้นจังตั้งแต่ไปยันกลับลขณะใดาที่ว่างจากกิตที่เพิ่งพูดกันคุยกันเรื่องทำุระขณะนั้นจิตเห็นภาพนั้นทันทีนี่จิตต้องคล่องและต้องทรงอย่างนี้จึงจะได้ดีนะไม่ใช่ได้เร็วนี่เราทําเอาดีกันเราไม่ได้ทําเอาเร็วกันแต่ความจริงมันของทำมาอย่าง น่ว่ากันตามแบบเนื้อมาภาพนั้นปรายกดกับจิตตามความประสงค์ตามเวลาที่เราต้องการนี่ตามแบบที่ท่านพุทธโคสาจารย์ท่านจัดไว้ท่านบอกว่าถ้าเราต้องการเห็นนรกคำว่าในวิสุทธิมักว่าจงเพิกภาพนี้ให้หายไปขอภาพนารกจนปรากฏแทนเพราะว่าตามตำรามันก็ยาวเหยียด พราจิตจับภาพดีภาพแจ่มใสไอ้ภาพนี่เป็นเครื่องไว้กำลังใจถ้าเราจะเห็นเราจะรู้สิ่งที่เราต้องการได้ระดับไหนไม่ขึ้นอยู่กับภาพนิมิตที่เราต้องการนั่นเองที่เราสร้างขึ้นถ้าภาพนิมิตนั้นชัดเพียงใดสิ่งที่เราต้องการเห็นมันก็ชัดเพียงนั้นสำหรับฌานโลกี ถ้าจะชัดอย่างดีที่สุดก็เหมือนกับอากาศขมุกขมัวเวลาก็ไล่ทำซึ่งว่ามีกำลังไม่สูงอะไรเลยมีกำลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเป็นอนุว่าตอนนี้เราก็เข้าใจเอ้คว่าเราต้องการจะเห็นภาพนรกหรือภาพสวรรค์คนตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนเราก็ทำแบบนี้ เอาจิตจับภาพนิมิตให้ทรงตัวแล้วก็นึกถึงภาพที่เราต้องการจะเห็นภาพนั้นจะปรากฏแทนแต่ว่าอย่างนี้รู้สึกจะยุ่งยุ่งสักนิดนี่ตามแบบถ้าจะยุ่งก็ต้องทำนี่การเห็นถ้าจะถาม่าตรงตามความเป็นจริงไหมอันดับนี้เรื่องอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับใจของเรา วัยใจของเราเวลาที่เราทรงสมาธิเนะ่ะเราทิ้งอุปาทานหมดหรือเปล่าถ้าเราทิ้งอุปาทานหมดเราก็เห็นภาพนั้นได้จริงถ้าเราอุปาทานก็สมมติว่าเขาเคยเคยเห็นภาพเขียนจากเทวดาจากฝาผนังบทเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีมีผ้าโน่งเรียบร้อยแต่รู้ว่าไม่มีเสื้อใส่ ภาพที่จาได้แบบนี้เป็นภาพปุปาทานถ้าเวลาเราต้องการเห็นเทวดาเทวดาก็ปรากฏมีผ้าเรียบร้อยแต่เสื้อไม่มีใส่มีเส้นวานสองเส้นคล้องมามันก็ภาพเขียนนี่เทวดาเนะี่ยถ้าทางนางฟ้ามาในภาพแบบนั้นแล้วก็ยุ่งพระหนุหนม่มๆและจีวรร้อนเป็นไฟระวังให้ดีนะ นี่เรื่องคป่าทานเทวดาเนี่ยสวยนางฟ้าสวยถ้าสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นสมมติว่าปรากฏว่ามีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆความจริงก็น่าจะเ,เกิดแบบนั้นเพราะเราเคยเห็นแบบนั้นถ้าเทวดาท่านมาจริงๆอาจจะต้องสแสดงแบบนั้นเพื่อให้เราเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดาตอนนี้ถ้าบังเอิญเห็นแบบนั้นแล้วเราก็ต้องรวบรวมกําลังใจให้ส่งตัว ว่าถ้าท่านเป็นเทวดาจริงสภาวะแห่งความการแต่งตัวของท่านมีสภาวะเป็นยังไงสมัยความไอม่สภาวะสภาวะนี่หมายมันยุง่งอดพูดไม่ได้ถามว่าตามปกติท่านแต่งกายเป็นยังไงเขาได้โปรดแต่งตามนั้นภาพนี้เป็นภาพเขียนที่ติดตามมาติดใจมาไม่ขอยอมรับนับถือ ถ้าเป็นเทวดาจริงขอให้สแสดงภาพจริงของท่านให้ปรากฏและจิตใจก็ทรงอารมณ์ไว้ตามเดิมเท่านี้เองสภาวะแห่งความเป็นเทวดาของท่านก็จะปรากฏตามความเป็นจริงนี่เรื่องกำลังใจก่อนที่จะกำหนดรู้นี่เป็นเรื่องสำคัญนี่การทำอย่างนี้ได้ท่านเรียกว่าทิฏฐิคุยาน เทปไปจากคอยยคุยานนี่มีประโยชน์ความจริงวิธีปฏิบัติก็ไม่มีอะไรยากเป็น <c oughs> ของธรรมดาธรรมดาที่เราสามารถจะชนะอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตได้ที่อย่างเดียวเราไม่ซ่านมันทั้งหมดนะซ่านในด้่งความรักในกามารมณ์เราก็ไม่ซ่านซ่านในด้่งความโกรธความพยาบาทเราก็ไม่ซ่าน <c oughs> สร้านในการง่วงเ,เหงาเขานอนเราก็ไม่สัน้นสร้างคิดถึงอารมณ์ภายนอกเราก็ไม่สัน้นสร้างไม่ได้ในความสงสัยเราก็ไม่สัน่นปักมันตรงเข้าไว้สร้างกำลังใจปรักปักตรงดิ่งในอารมณ์ที่อารมณ์ที่เราต้องการไม่นิมิตที่เราต้องการนี่ความจริงมันก็แค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรมากไม่มีอะไรหนัก สำหรับท่านที่บอกว่าทำไม่ได้ความจริงการทำแบบนี้มันลงทุนสักเท่าไหรถ้าเราจะเอากันจริงๆแล้วก็ครั้งละห้านาทีพอนั่งจับภาพไฟก็ดีภาพสีขาวก็ดีภาพแสงสว่างก็ดีลืมดาดอวรมจับอารมณ์ให้ทรงตัวให้ได้ภายในห้านาทีจะไม่ยอมให้จิตหลีกเลี่ยงไปสู่สภาวะอย่างอื่น เรื่องสภาวะในชอบพูดนะักใครก็จอยารู้เรื่องอะนที่ก็รู้ก็มีไม่รู้ก็มีเป็นอันว่าไม่ยอมให้จิตจับอารมณ์อื่นไปนขาดให้จิตมันทรงตัวอยู่ตามนั้นนี่มันขึ้นอยู่แก่กําลังใจอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเลยเป็นของยากของลําบากแล้วว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้นี่มองดูนาฬิกา เวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดเสร็จแล้วนี่สำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติว่แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมมีเดวรรดานั่งท่านผมนักปฏิบัติทุกท่านว่าทำใดดีองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสตร์สันดาสัม,มาสมุทธเจ้าสมรุแล้วขอท่านอันหลายจงมรู้ธรรมนั้นโดยฉับพันเถิดสวัสดี